โอเคครับพร้อมกับสาวิดัสสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ มาพบมาพบกับพี่มะเขือกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมกัปตันของค่าย PG นะผมนะ กัปตันนะกัปตันบอนนี่นะครับผมนะของค่าย PG ของเรานะท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าวันนี้กัปตันจะทำให้เราบวกได้หรือเปล่านะแต่วันนี้เราก็เอาทุนมาที่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะก็เอามาที่สองบาทเองนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ายังไงวันนี้กัปตันต้อง ต้องให้ถุยได้แหละนะวันนี้นะครับผมนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมนะไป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 นะครับผมเดี๋ยวจะซัดสักอ่าหนึ่งร้อยรอบนะครับผมว่าสองบาทเออน่าจะได้สักร้อยรอบนะท่านผู้ชมนะ น่าจะไม่ได้เปิดเทอร์โบหรอกนะท่านผู้ชมแบบอารมณ์แบบนี้โอ้โห นะ เราไม่ได้เอาทุนมาเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราจะค่อยๆหมุนค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะแต่ว่าเชื่อไหมเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะ พี่มะเขือก็ปรับเทอร์โบนะครับผมอดใจไม่ไหวนะผู้ชมนะมันรอแบบ <coughs> มันรอจังหวะไม่ได้นะท่านผู้ชมนะครับมันก็ต้องปรับแหละนะท่านผู้ชมนะ บางครั้งมัน เฮ้ยนะ คูณสองมาจ่ายที่ลูกไม่จ่ายซะด้วยนะครับผมนะ อ้ายนะครับเกมนี้มันก็ต้อง รอจังหวะจะโคนนะครับขนาดมีวายมามันยังไม่จ่ายนะผู้ชมอ่ะ คิวแถวหนึ่งลูกคิวแถวหนึ่งโอเคมานะ แต่เกมนี้มันจะมีข้อเสียตรงเรื่องรายการจ่ายนะท่านผู้ชมนะมันต้องตรงล็อกตรงร่องนะครับผมนะไม่ใช่ว่ามันอยู่ช่องไหนก็ได้มันจะจ่ายนะท่านผู้ชมนะมันต้องอยู่ตามลายของมันนะครับผมแต่มันก็ ลายมันก็ดูง่ายๆท่านผู้ชมนะมันมีแค่สามแถวยาวเองนะครับผมนะ เห็นไหม เห็นไหม มันต้องตรงลายเลยนะผู้ชมนะ อารมณ์คล้ายๆกับใครเคยเล่นโรมันบ้างเกมโรมันนะผู้ชมนะคล้ายๆกันนั่นแหละคล้ายๆกันเลยนะผู้ชมนะ อ่าฮะ โอ้โหดูขนาดมีวายครับผู้ชม เป็นไง โอ้โหโคตรเชี่ยเลยท่านผู้ชมแบบนี้นะ ไม่มีแจกไม่มีแตกนะเบ็ดสองบาทจ่ายทีละห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าตังค์ทีละบาทนะ โอ้โห นะ หมุนอย่างเดียวนะหมุนอย่างเดียวไม่จ่ายเลยท่านผู้ชม คิวแถวหนึ่งต้องมาละดันเป็นเคนะครับผมนะ โอ้โหจ่ายยากจ่ายเย็นอย่างว่ากัปตันนะช่วงนี้นะ ไม่ใช่ช่วงนี้แหละเนี่ยที่คนเขาไม่เล่นกัปตันก็ว่าอย่างนี้เลยนะกัปตันนะจ่ายบ้างกัปตันอย่าเหนียวอย่าเหนียวกัปตันนะ เงินทองมีเยอะแยะจ่ายบ้างสิพี่เออโห เบ็ดสองบาทจ่ายกูสองบาท โอ้ยเอากูไปจะเป็นร้อยแล้วกัปตันจ่ายคืนมาบ้างเออ ต้องมีโอ้โหอ้าวเฮ้ย ยังไง อ้าว เฮ้ย แล้วอยู่ดีๆก็มาแบบนี้เหรอ มันได้เหรอกัปตัน มันใช่เลย อ่ะ อ้าว อยู่ดีก็มาห้าร้อยห้าสิบเฉย โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนสิท่านผู้ชมแบบนี้นะครับผมนะซัดเลย bet ละห้าบาทผู้ชมนะปะ สักห้าสิบรอบแล้วครับผมนะ เอาทำไมมันไม่ไปล่ะนะ เดี๋ยวเปิดเทอร์โบให้ด้วยเลยนะไม่ไหวแล้วนะครับผมนะมีทุนตอนนี้มีทุนนะผู้ชมมีทุนมันก็ต้องกระดิกขยับขยับไปโอ้โหขวดมา มันไม่เป็นกัปตันมาว่ากัปตันแถวหนึ่งมึงต้องเข้าแล้วล่ะแบบนี้คูณห้าผู้ชม อือหือเอา คูณห้าเฮ้ย บอกแล้วมาว่ะ เอาดิ เอาดิ กัปตันคูณห้าครับผมก็มาดิครับจะหมดจะมัวจะคอยจะเหลี่ยงนะครับผม ดูไซส์ผมด้วยดูไซส์กัปตันด้วยนะแบบนี้ต่อสองนะครับผมนะ ต่อสองเลยสามพันสามร้อยสิบเอ็ดบาทไว้ท่านผู้ชม เอาดิเอาเรื่องท่านผู้ชม โอ้โหเปิดเทอร์โบสุดจริงๆเลยผู้ชมเปิดเทอร์โบนะ เปิดเทอร์โบนะครับผมนะแบบนี้นะผู้ชม โอ้โห ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะ ไม่ขยับไม่ใช่มะเขือนะครับเราต้องขยับ ขึ้นไปนะผู้ชมนะ ยังไงดีล่ะ ไอ้แล้วก็ว้าวุ่นเลยครับเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ไป เอาดิ bet ละสามสิบมันต้องได้นะผู้ชมนะมันต้องมาบ้างแหละนะ มันมีให้ซื้อฟรีเกมไหมอะเกมเนี้ย ตอดเล็กตอดน้อยก็ได้บ้างนะพี่นะ bet ละสามสิบนะพี่นะ กัปตันอีกแถวหนึ่งอือหือ เงยนะเมื่อกี้ทำไมนะมึงมา bet ละสามสิบเลยนะเมื่อกี้ เอ้ย หมุนหมุนไปเลย มาไปลูกพวงมาลัยอือหือ scatter อู้ scatter ทำไมเข้ายากเข้าเย็นนะผู้ชมนะ bet จนแบบ บวกมานะผู้ชมดูดิบวกมาสามพันกว่าบาทเนี่ยยังไม่เข้า scatter เลยนะ โอ้โหเฮ้ย สักหน่อยสิเฮ้ย สักหน่อยได้ไหม สักหน่อยจะได้ไหมล่ะเพ่นะ อึ๊บเฮ้ยยังไงช่างไงช่างไง ช่างไงลูกคูณสองไม่จ่ายซะด้วยนะผู้ชมนะ โอ้โห นะหมดตูดซะละมั้งผู้ชมนะ โอ้โหเข้ายากเข้าเย็นว่ะเฮ้ย scatter นะผู้ชม อ่ะแล้วพอบทจะมาก็เสือกมาเรียงกันแบบนี้เลย โอ้โหเฮ้ย อ่ะมันจะให้เราสักเท่าไหร่กันเชียวท่านผู้ชมแบบนี้นะ ไม่น่าจะเยอะแล้วนะแบบนี้ โอ้โห ยังไงพี่บายคูณสามคูณหก น่าจะได้ไม่เกินสี่สิบนะท่านผู้ชมนะ นะน่าจะไม่ได้ไม่เกินสี่สิบหรอกอ่ะไปแปดสิบซะและอ่ะไปคูณหกคูณเก้า นาฬิกามาคูณเก้าท่านผู้ชมคูณสิบห้าอือหือ อ้ายนะ เหลือจะเชื่อ เนี่ยเกิดหมุนแตกข้างนอกกับตันมามันจะไม่ดีกว่าเลยท่านผู้ชมแบบนี้นะ มันจะไม่ดีกว่าเลยนะแบบนี้นะ อ้าย เซ็งว่ะ โอ้โหกับตันมาอย่างเยอะ scatter ก็มา ผ่านไปซะงั้นเลย อะไรวะเนี่ยมันเป็นแบบ มันต้องลุ้นอย่างนี้เหรอ อ่ะมันต้องลุ้นอย่างนี้เหรอหรือยังไง เอาแล้วคุณผู้ชม มาไหมน่ะ scatter ขออีกตัวหนึ่งลูกมาตัวเดียวลูก อือหือทำไมมึงไม่จอดวะเฮ้ย เอ้ยนะ โอ้ อือหือแล้วก็มาปล่อยซะด้วยนะคุณผู้ชมนะ เอาแล้วมาเถอะพี่โอ้โห อี รู้สึกว่าเล่นเกมนี้เราหัวร้อนนะคุณผู้ชมนะน่าจะไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้แล้วล่ะ หัวร้อนหัวร้อนโคตรโคตรนะตอนนี้นะแบบ อืมอืมคิวแถวหนึ่งเอ้ามาเฉยว่ะ รายการจ่ายมันไม่เหมือนเกมอื่นนะเกมอื่นมันหยุดช่องไหนก็ได้มันก็จ่ายอะนะคุณผู้ชมนะ เออแต่มันก็ได้เข้ามาเล่นเกมนี้แล้วอะ โอ้โหเตรียมแผงแต่เสือกตัวหุ่นไม่มี A แถวสามเป็นคิวมาคูณสาม ได้ได้อยู่เป็น A กับตันลูกกับตันต้องเข้าแล้วล่ะอืม ไอ้ก็กลับมาสามพัน เฮ้ยนะ เดี๋ยวเจอกันเลยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราเจอกันเลย ไม่ไหวแล้วว่ะป่ะ หมดก็หมดแล้วว่าเอามาแค่สองร้อยเองนะผู้ชมนะ แล้วแต่นะครับผมก็เอามาแค่สองร้อยเองนะผู้ชมนะ หมดก็หมดว่ะ เออ หมดก็ให้มันหมดไปสิท่านผู้ชมนะ แถวละห้าสิบนะครับอือหือ อืมเอาดิ รู้สึกก็เหมือนแบบ จะหัวร้อนๆนะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะ อือหือ น่าจะหมดแล้วท่านผู้ชมนะเกมนี้นะ พี่มะเขือว่าเราน่าจะไม่รอดกันแล้วนะครับผมเกมนี้นะ ท่านผู้ชมว่ารอดไหม พี่เขือว่าไม่น่ารอดนะ แต่ถามว่ามันกัปตันมันตัวคูณมันจ่ายดีไหมมันก็จ่ายดีแต่ แต่ตอนเนี้ยคือมันไม่จ่าย นั่นแหละคือปัญหานะ นะนะอ่ะยังไงยังไงเค อืมเห็นไหม เฮ้ยนะมันจ่ายดีแต่มันไม่จ่าย มันติดที่ตรงนี้แหละนะท่าทับผมนะ เอ้ย เอาดิจอดดิจอดเบรกเบรกโอ้โหเห็นแต่หางของเมื่อกี้เห็นแต่หางนกแก้วท่านผู้ชม โอ้ยจอดเถอะพ่อเอ้ยจอดเถอะพ่อเอ้ยโอ้โห เลยไปนู่น อาย หัวร้อนครับผมตอนนี้ เหมือนจะหัวจะลุกเป็นไฟนะท่านผู้ชมตอนนี้ อ่าไปคิว คิวมาแถวหนึ่งมันก็ไม่จ่ายอยู่ดีผู้ชมมันไม่ตรงลายมันนะ มันต้อง A อะแบบนี้อืม A จริงๆนะ จะรอดไหมท่านผู้ชมไม่น่ารอดว่ะ <laughs> ดูจากสถานการณ์แล้วท่านผู้ชมนะ น่าจะเสียคืนหมดนะแบบนี้นะถ้าเกิดเราไม่หยุด ซะก่อนนะแต่มันเอามาแค่สองร้อยเองนะเอาเถอะไม่ต้องเสียดายนะผมไปกันต่อไปให้มันสุดไปให้มันสุดเลย หมดก็หมดท่านผู้ชมหมดก็หมดแหละ หัวร้อนเอาจนสักง่วงเลย อือหือ นั่นไง อือหือ อ่ะคูณห้าเอาได้ ตะขอมาคูณห้าว่ะ อ่ะ ก็ถือว่าโอเค นะ ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะ โอ้โหหรือต้องให้กูเบ็ดเลยละร้อยเลยไหม วัดเลยไหมท่านผู้ชมวัดเลยไหม ไม่เอาอะอยากได้ตังค์ท่านผู้ชมนะไม่วัดดีกว่านะครับผมอย่าตามใจอารมณ์ตัวเองมากนะท่านผู้ชมนะ ถ้าได้แล้วก็ถอนนะครับผมนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะบืนบืนเอาเฉยๆนะความบืนความดันทุลังของเราจะเป็นผลสำเร็จไหมท่านผู้ชมโอ้โห จอดที่พี่จอดนกแก้วบินจอดมากินอาหารเม็ดก่อนกินจอดเออนั่น โอ้ย ทำไมมันลุ้นอะไรเกมมันหัวร้อนขนาดนี้ว่ากัปตันมาเลยนะเกมอื่นมันไม่ได้หัวร้อนเลยขนาดนี้ทำไมทำไมกัปตันมันร้อนจังวะท่านผู้ชม อ่ะขอให้มึงจ่ายกูนะเออป่ะมาดอกแรกก็โอเคท่านผู้ชมดอกสองเงียบครับ ดอกแรกโอเคคูณสามดอกที่สองเงียบอีกแล้ว หัวร้อนยันในฟรีเกียรตินะผู้ชมอ้าวมาเถอะจะให้ก็ให้ฟรีในฟรีอ่ะ ให้ก็เอาจอดโอ้ยจะไม่ให้ก็ผ่านไปเลยพี่เสียเวลานะแบบนี้นะ ให้ไหมไอ้อื โอ้ยตอนนี้อยากให้เห็นแบบเห็นหน้านะ ของพี่มะเขือนะโอ้ยจิกผมจิกอ่อนหมดแล้วท่านผู้ชมนะ เอามาเออคูณสิบห้า เอมาเออ น้ำเต้าโอ้ย อะไรกันครับนี้ นะ หัวโคตรร้อนนะท่านผู้ชม นะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับเอาจริงๆนะไม่รู้จะอธิบายยังไงมัน เออไปน้ำเต้าเต็มแผงแบบนี้ท่านผู้ชมมาขอน้ำเต้ามาเต็มแผงนะ ใช่น้ำน้ำเต้าไหมไม่น่าใช่น้ำเต้าแต่ตอนนี้ก็คูณคูณสิบห้าเอามาวะเฮ้ย เฮ้ย เออ เออมาแต่ตอนสุดท้ายก็โอเคนะมาน้ำเต้าอีกแล้วคูณสิบห้ายาวๆท่านผู้ชมไหลไปยาวๆแม่ เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องท่านผู้ชม โอ้เอาสิ โอ้โหว่ะมาหนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบมึงมายังไงก่อน โอ้ยหมุนตั้งนานไม่เข้ามาเข้าตอนแบบรอบแบบท้ายๆนะ รู้สึกว่าถอดใจนะท่านผู้ชมนะ น่าจะคงไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกนานท่านผู้ชมนะหัวร้อนนะครับผมนะ มันตอนที่มันสมควรจ่ายมันไม่จ่ายอันที่มันไม่สมควรจ่ายมันจ่ายท่านผู้ชมนะ มันก็จ่ายแบบงงๆเลยเนี่ยแบบเนี้ยงงๆไหมงงไหมล่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบงงไหม โอ้โห โอ้โหนะ เป็นไง นะครับผมนะโอเค นะครับผมนะก็ปวดหัวกับเกมนี้นะผู้ชมนะเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคอยดูว่านะพี่มะเขือจะมาเล่นเกมไหนนะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะพี่มะเขือจะทำคลิปขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะครับผมนะไม่แนะนำให้ทำตามใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมกับสวัสดีสวีดัสครับ